มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กรมอุตุประกาศฉบับที่ 3 พายุดีเปรสชันคาดว่าทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อน 21 กรกฎาคม 2567 กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเรื่องพายุดีเปรสชันฉบับที่ 3 เมื่อเวลา 4 นาฬิกาของวันที่ 21 กรกฎาคม 2567 พายุดีเปรสชันบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน มีศูนย์กลางอยู่ห่างประมาณ 440 กิโลเมตร ทางด้านตะวันออกเฉียงใต้ของเกาะไหหลำประเทศจีน หรือที่ละติจูด 16.5 องศาเหนือ ลองติจูด 112.0 องศาตะวันออก มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ 55 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พายุนี้นะคะกำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือด้วยความเร็วประมาณ 10 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าจะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อน โดยจะเคลื่อนผ่านเกาะไหหลำและเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณประเทศจีนตอนใต้ค่ะ ในช่วงวันที่ 21-23 กรกฎาคม 2567 พายุนี้ไม่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อลักษณะอากาศของประเทศไทย ขอให้ผู้ที่จะเดินทางไปบริเวณดังกล่าวตรวจสอบสภาพอากาศก่อนออกเดินทางในช่วงวันและเวลาดังกล่าวด้วยนะคะ จึงขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา และสามารถติดตามข้อมูลได้ที่เว็บไซต์ www.tmd.go.th หรือ 02-399-4012-13 และ 1182 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง ประกาศวันที่ 21 กรกฎาคม 2567 ค่ะ ขอขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยาและขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ